สวัสดีครับ มีรถสวยๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ ซูซูกิคริสตัลนะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกิน รถเครื่องเกียร์ปกตินะครับ ขี่ได้ปกตินะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกิน สนใจนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ ครับ พงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ สนใจโทรมา พูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ ราคา เดี๋ยวจะลงไว้ใต้ล่างด้านคลิปนะครับ เอ่อ รถ มีคาสตาร์ทนะครับ เชื่อมมานะฮะ แล้วก็คาสตาร์ทไม่เด้ง อย่างอื่นใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าติดนะฮะ แต่ไฟเลี้ยวต้องไปเช็คเอานะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ เอกสารชุดโอนครบ เครื่องดีนะครับ ลองฟังเสียงกันนะครับรถจอดนานนะฮะ
เอาเลยครับทางนั้นปล่อย
ไฟหน้าติดนะครับ
ไม่ดับ
โอเค รถจอดนานนะครับ เดินเบาได้ครับ ปกติครับ มีตำหนิเนี่ยนะฮะ ช่วงสตาร์ทมานะครับ รถขี่ใช้งานปกตินะครับ ขอบคุณครับ